บ่ายวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ขึ้นมาบนกรงอีกครั้งนะครับ ก็พบความผิดปกตินิดหน่อยครับกับไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือไอ้อ่อนนะครับ ไอ้อ่อน ไอ้อ่อนนี่ก็คู่ไข่ของมันนี่ก็ไปพัทยานะครับ ไปบินพัทยาตอนนี้ก็ เข้าใกล้ ระยะ เก้าสิบ กิโล เก้าสิบ กิโลไปแล้วครับ ตัวนี้ไม่ได้ถูกคัดไปพัทยานะครับ คู่ไข่ของมันไปบินแทนนะครับ เนื่องจากตอนเกิดมาเนื้อตัวมันนี่อ่อนปวกเปียกเลยนะครับ ก็คือว่า กระดูกเล็ก body เล็ก อะไรโครงสร้างต่างๆนี่จับแล้วแบบโอ้โหหลวมเล็กไปหมด ผมก็เลยเรียกมันว่าไออ่อนนะครับ แล้วก็ไม่เอามันไปพัทยานะครับ มันก็เลยกลายมาเป็นนักบินของ พี อาร์ พี นะครับ ตอนนี้ก็ถึงวันเวลาที่มันวางไข่ได้แล้วครับ นี่ไข่มันเป็นรูแล้วไม่รู้ใครไปจ่อมัน แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ ไปซ้อมองครักษ์มานะครับ ที่ตำบลพระอาจารย์นะครับ บึงพระอาจารย์ก็ สี่สิบเอ็ด กิโลครับ บ่ายวันนี้ก็มาตรวจพบความผิดผิดปกติครับ เอ๊ะทำไมไอ้ตัวนี้มันยืนยกขาแล้วก็ ซึมจังนี่ครับ ปรากฏว่ามันมีร่องรอยการชนมาครับ ที่ขาครับที่นิ้วกลางเห็นไหมครับ เลือดออกนะครับ มีร่องรอยการชนมานะครับ โอ้มีเลือดด้วย แล้วก็มีเลือด ที่นิดนึงตรงหางนี่ไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน คงจะกระเด็นกระเด็นปิวๆมาตอนชนนะผมว่านะ ตรงหางเนี่ยมี ดูหน่อยอ่านี่นิดนึงนิดนึงเนี่ยฮะนี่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 เนี่ยครับมันเจ็บขาครับมันเจ็บขา นั่นนั่นมันเจ็บขาครับ โอ้โหสงสารจังไออ่อนให้ขาดเอาวะโอ้โหเฮ้ย บิดบิดเหมือนกันนะน่ะบิดบิดเหมือนกันนะน่ะตรงนิ้วกลางนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนิ้วกลาง ก็ชนมาครับ แต่ก็คงคงจะไม่ ไม่ไม่ถึงขั้นแผลเยอะนะ แต่ก็ดูแล้วบิดบิดยืนเสียทรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นปกตินะครับสำหรับนกที่ออกซ้อมบินระยะทางไกลขึ้นนะครับ มันก็มีอุปสรรค ในระหว่างเส้นทางการบินครับทำให้มันอาจเฉี่ยวชนได้ครับเมื่อ เมื่อเช้าก็ สี่สิบเอ็ด กิโล ยี่สิบเจ็ด ตัวยังครบนะครับ แต่ว่าได้รับบาดเจ็บมานิดนึงครับ ก็คืออ่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้คงพักการซ้อมครับ พรุ่งนี้ผมพักซ้อมนะครับ แล้วก็ปล่อยบินบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็คงจะพักไปอีก รุ่มผมคิดว่าหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่มีคน ไปซ้อมให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมถึงต้องรีบออกซ้อมครับ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่า สี่สิบ กิโล สี่สิบเอ็ด กิโลนี่นกผมบินสบายเลยนะครับ เราก็ได้ระยะทางละ แล้วเดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่ผมก็จะมาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ปล่อยบินบ้านไปก่อนครับ ช่วงนี้ แต่พรุ่งนี้ก็คงจะไม่ได้เคร่งเครียดอะไรครับ เนื่องจากตัวนี้บาดเจ็บนะครับ นี่บาดเจ็บซะแล้ว นิ้วเท้า ก็ยืนกระเพกครับ แต่ผมจะไม่กวนมันมากครับ มันก็ซึมลงไปนะครับ กลายเป็นนกซึมไปเลยฮะเนี่ย ไอ้ว่าไงไหนดูได้ไหนดูหน่อย ก็อ่าถ้าอย่างนี้ก็จะเดินได้ครับ ถ้าแบบนี้ก็จะเดินได้ แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆของมันมันก็จะยืนยกขาข้างหนึ่งนะครับ อ่า นี่ใครเนี่ย นี่ไอ้รูปหล่อนะครับ ไอ้รูปหล่อนี่ก็ แก๊งนางสิบสองนะครับ คู่ไข่ของมันคือไอ้หัวเจาะครับ ผมไปไล่ดูประวัติมาละ คู่ไข่ของไอ้รูปหล่อคือไอ้หัวเจาะตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้วโดนตัวอื่นเจาะหัวตายไปแล้ว แล้วก็นี่ไออ่อนนะครับ ไออ่อนโอเค ก็มารายงานกันแต่เพียงเท่านี้ครับ